เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินยังภาคเหนือ ภาพฝายเล็กๆของชาวเขาเผ่าม้งสะดุดสายพระเนตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้นำภูมิปัญญาง่ายๆและไม่สิ้นเปลืองนี้ไปทดลองใช้ฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม แปดพันห้าร้อย ไร่ ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ฝายทดน้ำขนาดเล็กหรือเช็คแดมสร้างขึ้นกว่า ห้าร้อย แห่ง กระจายอยู่ทั่วไปในพื้นที่ทำหน้าที่กั้นทางน้ำเพื่อกักเก็บน้ำ ยืดระยะเวลาให้น้ำซึมซับลงดินจนเกิดความชุ่มชื้น และชะลอการไหลของน้ำให้ช้าลงในช่วงน้ำแรง ดักเก็บตะกอนไม่ให้ไหลลงไปทับถมลำน้ำตอนล่าง น้ำฝนที่เคยไหลเชี่ยวกรากสะดุดขังเป็นช่วงๆ ดินที่เคยแห้งผากเริ่มซึมน้ำแผ่กระจายเป็นวงกว้าง ความชื้นแทรกตัวเข้าระหว่างอนูดินเพิ่มขึ้นตามการทับถมของเวลา สร้างความชุ่มชื้นให้ผืนป่า ลูกไม้นานาพันธุ์เริ่มงอกใหม่อีกครั้ง จนในที่สุดต้นไม้ที่หายไปกลับมารวมกันเป็นป่าได้อีกครั้ง